สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราอยู่ที่ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่ หน่วยพิทักษ์ป่าสบห้วยผาตั้งนะคะ นาเลาค่ะ พอดีเรามาดูผีเสื้อกันนะคะ นี่นะคะ เป็นช่วงทางเข้าของหน่วยพิทักษ์ป่านะคะ ทุกคน ก็จะมีผีเสื้อสวยงามนะคะ ก็มีผีเสื้อเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน เขาก็จับกลุ่มกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ทุกคน น้องเขาสวยมากๆเลยค่ะ ก็มีสีฟ้าสีเหลืองนะคะ สีดำนะคะ ตัวเล็กๆก็มีนะคะ เขาไม่บินไปไหนเลยนะคะ ทุกคน เรามาถ่ายรูปเขาเขาก็แบบบินอยู่กับที่นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ที่บินวนอยู่ก็มีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะมาดูผีเสื้อนะคะ ก็มาได้ที่หน่วยพิทักษ์ป่าสบห้วยผาตั้งนะคะ นาเลาตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ มา ที่หน่วยพิทักษ์ป่าเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เราเห็นกลุ่มนี้ไม่ไปไหนนะคะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ